รักอะไรหรือจะแท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย คนอื่นรักยิ่งประจักษ์ว่ารักคล้าย จืดจางง่ายไม่จีรังดั่งมารดา แม่แม่แม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคาร เป็นพระพรหม เป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอบอุ่นใจ เป็นผู้ให้อะไรไม่รามือ ลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศี ลูกด่าแม่ ตีแม่ ลูกกาลี ลูกไม่ดี ทำแม่ช้ำ น้ำตาริน น้ำตาแม่รินไหลเมื่อลูกร้าย น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่หลั่งลงรดผืนดิน เมื่อได้ยินลูกเสเพลเนรคุณ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้วันแม่แห่งชาติคุณโยม คำขวัญวันแม่แห่งชาติปี 2567 ใยรักถักร้อยด้วยชีวิต สร้างอีกหนึ่งชีวิตตนเติบใหญ่ ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน ลูกๆที่รักทั้งหลาย พวกเรารู้ไหมว่า หน้าที่ของเราที่เป็นลูกบุตรธิดาเนี่ย ที่มีต่อพ่อแม่ เราต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งเลย ท่านเลี้ยงเรามา เราจักเลี้ยงท่านตอบคุณโยม สอง จักทำกิจการงานของท่าน สาม จักดำรงวงศ์ตระกูล สี่ จักประพฤติตนให้เหมาะสมเป็นผู้รับมรดก จักประพฤติตนให้สมควรเป็นผู้รับมรดก และห้า เมื่อท่านละจากโลกนี้ไปแล้ว เราจักทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วพ่อแม่ทั้งหลาย หน้าที่ของพ่อแม่คืออะไร หน้าที่ของพ่อแม่ที่จะอนุเคราะห์บุตรด้วยห้าสถานดังนี้ หนึ่ง ห้ามจากการทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาคู่ครองที่เหมาะสมให้ และ 5. มอบทรัพย์ให้ในการอันควร นี้คือ 5 อย่างที่บุตรพึงมีต่อบิดามารดา และบิดามารดาพึงมีต่อบุตร คุณโยม การตอบแทนที่ทำได้ยากเนี่ย มารดาบิดาเป็นบุคคลที่กระทำตอบแทนได้ยากนะคุณโยมนะ มีคำกล่าวที่ว่า บุตรพึงประคับประคองมารดาบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง และปฏิบัติท่านทั้งสองด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และท่านทั้งสองพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสอง การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า บุตรได้กระทำการตอบแทนแก่มารดาบิดาเลย บุตรพึงสถาปนาบิดามารดาในราชสมบัติ ในแผ่นดินใหญ่อันมีรัตนะ7ประการมากหลายการกระทำกิจอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าบุตรนั้นตอบแทนแล้วแก่บิดามารดาเลย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาสามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา การกระทำอย่างนี้คุณโยม ย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา คุณโยม พระคุณแม่ล้ำเลิศประเสริฐนะ สู้ฟูมฟักรักลูกจนเติบใหญ่ คอยถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงด้วยใจ ไม่มีใครเทียบเขาเท่าแม่ตน เหนือแผ่นฟ้ามหาสมุทรสุดประเสริฐ แสนบรรเจิดเกิดมาสักหมื่นหน ลูกขอเกิดเป็นลูกแม่อีกสักคน บุญบันดลผลกรรมสั่งดั่งตั้งใจ เฝ้าเรียงร้อยความรู้สึกเป็นอักษร แต่งเป็นกลอนในวันแม่ซึ้งหนักหนา ฟังทีไรอุ่นใจในทุกครา ก็เพราะว่าลูกรักแม่ที่สุดแล คุณโยม โยมรู้ไหมว่า พ่อแม่ของเรา มีความทุกข์เพราะสิ่งใดมากที่สุดคุณโยม ทุกข์ของพ่อแม่ คนเราเกิดมาเจริญวัยจนถึงวัยเจริญพันธุ์ ย่อมจะรักผูกพันกับเพศตรงข้าม และก็จูงมือเข้าสู่พิธีวิวาห์ ด้วยความรักอันหอมหวาน แต่หลังจากนั้นเกิดความทุกข์ทั้งหมดอยู่3ประการด้วยกันคุณโยม 1. ทุกข์เพราะไม่มีลูก หลังการแต่งงานเวลาผ่านไปพอสมควร ความกังวลอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับคู่รัก ก็คือไม่มีลูก คู่รักที่ปรารถนาลูก เมื่อทราบว่าที่ไหนขอลูกได้ ก็จะไปบนบานบวงสรวงขอให้มีลูก หรือในปัจจุบันอาจจะให้การแพทย์สมัยใหม่เนี่ยช่วยให้ทำ เช่นเด็กหลอดแก้วเป็นต้น ยอมเจ็บตัวและก็เสียเงินเป็นแสน แต่บางคู่ก็ทำใจกับการไม่มีลูก เนื่องเพราะสภาพของสังคมเช่นทุกวันนี้ หรือมีทัศนะบางประการ 2. ทุกข์ของพ่อแม่ก็คือทุกข์เพราะลูกตายคุณโยม พ่อแม่ที่มีลูกแล้วเนี่ยก็หวังว่าลูกจะเติบโตไปเป็นคนดี ได้พึ่งพายามเจ็บป่วย หรือวัยชรา แล้วก็จัดงานเผาศพให้แก่ตน แต่หากว่าลูกตายก่อน ความหวังทั้งหลายที่วางเอาไว้พังทลายลงคุณโยม ย่อมเป็นความทุกข์อันมาก ยิ่งของพ่อแม่ ยิ่งของแม่ที่มีลูกคนเดียว ยิ่งหนักหน่วงขึ้นคุณโยม มันเป็นทวีคูณเลยนะ บางคู่ถึงกับไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะทุกอย่างบางคนที่เป็นพ่อแม่นั้นนะมันอยู่ที่ลูก เมื่อไม่มีลูกทุกสิ่งก็เหมือนดังสิ้นค่าคนโยม และ 3 ทุกข์เพราะลูกชั่ว คุณโยม ทุกข์เพราะไม่มีลูก ทุกข์เพราะลูกตาย สองอย่างนี้ยังไม่เท่าข้อที่3คุณโยม คือทุกข์เพราะลูกชั่ว ความทุกข์ทั้งสองประการที่กล่าวมานั้นว่าแสนสาหัสก็ยังแพ้ประเภทที่3คุณโยม ลูกชั่ว ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ทำแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้ สร้างแต่ปัญหาทุกข์ใจให้ได้ร่ำไห้คุณโยม ทุกข์เพราะลูกตายก็ยังพอจะพูดได้ว่าเจ็บแล้วจบ แต่ลูกชั่วเนี่ยเป็นความเจ็บที่ไม่รู้จบคุณโยม กลืนไม่เข้าคลายไม่ออก หัวอกหลัดหนอง นอนสะดุ้งว่าลูกนั้นเนี่ยจะได้สร้างปัญหาอะไร ให้ใครที่ไหนอีก ลูกชั่วเป็นความทุกข์ที่แสนสาหัสที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นการตกนรกทั้งเป็น ดังนั้นจงอย่าเป็นลูกที่ชั่วคุณโยม รักพ่อรักแม่ให้มากๆ หมั่นทำดีกับท่าน ตอนที่ท่านมีลมหายใจอยู่คุณโยม ดีชั่วก็ลูก ผิดถูกก็เลือด จะเชือดจะเฉือดไม่ใช่จะง่ายคุณโยม ต้องทุกข์ระทมตอมตมใจกาย จนกว่าจะวายชีวาจากกัน ไม้เท้าของผู้เฒ่าดีกว่าลูกเต้าอกตัญญู มีไว้เท้าไว้ยันหยุดกันร่าง คลำหาทางแกว่งกวัดสัตว์ร้ายหนี ใช้ติดตัวติดตนผลทวี ดีกว่ามีลูกรั้นอกตัญญู โย ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ๋ย พระคุณแม่ล้ำเลิศประเสริฐนัก สู้ฟูมฟักรักลูกจนเติบใหญ่ คอยถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดวงใจ ไม่มีใครเทียมเขาเท่าแม่ตน เหนือแผ่นฟ้ามหาสมุทรสุดประเสริฐ แสนบรรเจิดเกิดมาสักหมื่นหน ลูกขอเกิดเป็นลูกแม่อีกสักคน บุญบันดลผลกรรมสั่งดังตั้งใจ โยแม่สละสวยสละสาวคราอุ้มท้อง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่นแม่ทนได้ แม่เฝ้าถนอมจนครรภ์แก่แม่เต็มใจ จะหาใครเหมือนแม่แพ้ทุกคน ครบ10 เดือนเคลื่อนคลอดรอดชีวิต แม่ใกล้ชิดลูกน้อยคอยฝึกฝน แม่ลำบากอย่างไรใจแม่ทน สายเลือดข้นเต้าแม่กลั่น ปั่นลูกกิน แม่ป้องริ้นป้องไรมิให้ผ่าน แม่สงสารห่วงลูกยากว่าทรัพย์สิน แม่เห็บกล่อมยามนิทราเป็นอาจิน แม่ไม่ผินแม่ไม่ผันทุกวันมา ยามลูกสุขแม่สุขสมอารมณ์ชื่น ยามลูกชื่นแม่ขมระทมกว่า ยามลูกไข้แม่อดนอนร้อนอุรา ยามลูกยาอับโชคแม่โศกใจ คราวลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหาเอามาให้ แม้แม่อดหมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ลูกอิ่มแปร่แม่ทนเอา ใครไหนเล่าเฝ้าอบรมบ่มนิสัย แม้เติบใหญ่ไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกโศกช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมั่นแท้แม่ฉันเอง คุณโยม รักใดเล่ารักแน่เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าห่วงเท่าดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกชื่นแม่ชมตรมตลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย ยามมีกิจหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังให้เจ้าเฝ้าปิดตาเวลาตาย รักแม่ให้มากๆ ตอบแทนบุญคุณแม่ตั้งแต่บัดนี้คุณโยม เดี๋ยวนี้เวลานี้ อย่ารอให้สายเกินแก้คุณโยม ดูแลกายแม่ อย่าลืมดูแลใจคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะ รักแม่ทุกวันคุณโยม ขอให้วันนี้เป็นวันพิเศษของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร